นึกถึงท่านนะนึกไปออกก็ลืมตาดูนะอวบารมีท่านน้องกาลังจกกักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันนละอนาคตผ่านที่เรากําหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละอันเชิญเทพพรมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอภาดิกะบริเวณในบริเวณใกล้เคียงเวงไกลไปแถวบ้านเราน่ะที่ทํางานที่เราอาศัยนั่นแหละที่เราเลี้ยงชีพนั่นเนละหนวงตาอ้อยในหลวงนะ อายการที่9พระสยามพระศรีสยามวีรกษัตริย์วีร,วรบุรุษวรสติรทีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเชิ้อเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพยาคุดยักษ์นาคคนดันรับแลพระศกุมพันธ์พ้องบริวารชาวป่ามา่านทั้งหมดฤาษีดาวบทนักบวชทั้งหลายพระแม่คงกาพระแม่พรศกแม่ธรณีสอดพร้พอมกับเรานะฮะ side by i